สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เอ เจ โจโจ้
อเอ
จะมา react อ่า เอ็ม วี ของ
มินนี่จีไอดอล
เพลงอะไรนะ
เฮอ
ฮะ
เฮอ
อืมมาเต็มเลยเฮ้อ
<laughs> เดี๋ยวจะดู
ไปกันเลยไหมเพื่อไม่ให้เสียเวลา รอมา เธอรอมากี่ กี่นาทีละ
เรามาโอ้โหหลายชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมง อืม เพราะว่าเขาทำงานอยู่เนาะ
ใช่
ก็เลยแบบต้องรอดูพร้อมกัน
มามาดูแบบเขาเรียกอะไร unbox ไปด้วยกันดูไปพร้อมกัน เออ
React <coughs>
ไปกันเลย มาแล้วมาแล้ว ว้าวเฮ้อไอ้ยะ
อุ้ยมีส่องดูตัวเองปะเนี่ย
เออใช่ใช่น่าจะใช่เนี่ย
โอ้ my god
อ้าว ว้าวโหสวยอ่ะ
เออ สวยจริง
ทรงผมทรงนี้ดีมากอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ยเอ้าเออ
อืม ชอบลุคนี้
เหมือนเหมือนเป็นอีกคนนึงปะ
อืม เออ ลุคนี้น่ารักนะ
เออเอ้ยเท่ลุงนี้ก็เท่
เนี่ยชอบลุคนี้
มีถูบ้านด้วย <laughs> ดูดฝุ่นด้วยเออเออดูดฝุ่นดูดฝุ่นเฮ้ยเอ้านี่อีกคนนึงปะ
ดูดฝุ่น ผมสั้นน่ารักอ่ะ
เออโอ้สวยอะดูดิ
โอ้สวย
อุ้ย
ภาพวาด
เหมือนเหมือนเขาวาดภาพให้กันเหรอใช่ไหม
ไม่รู้ได้จ้ะ
<laughs> น่ารักอะ
เนี่ยชอบลุคเนี้ย
เออสวยอะ
<laughs> เออ วาดรูปให้กันเธอ
เออเหรอเอออู้
โอ้อันนี้ดี
โหดูตาดิชอบแววตามากอะ
เออ อันนี้ดี
อู้สวย
โอ้สวยอ่ะ
โอ้เออชอบจังหวะเขาอะ
อืม
จังหวะเขาดีมาก I'm her
เปรี้ยวมากหนู
โอ้โหเออลุคผมสั้นอะ
อืมอ่ะ
<laughs> โอ้โหยิงปืนนะอะอืมหุ่นเขาดีเนาะอืม
ไม่สวย
อุ้ยถอดเขา <gasps> อ้าวตายเลย
เป็นคนใหม่หรือเปล่า
เออไม่รู้อะ เออ หรือว่าหมายความว่าแบบเป็นคนมีหลายบุคลิกปะ
อืม
เออ
โอ้ อันนี้เปรี้ยวมาก
โหสวยลุคนี้อะลุคชมพูสวยมากเลย Can't believe อุ้ย เอ้า มีสามคนปะจบแล้วโอ้ยเพลงเพราะมากแต่เพลงเขาเร็วมากเลยอะประมาณสองจุดห้ามั้งสองจุดห้า
อะไรสองจุดห้า
สองนาทีกับอีกห้าสิบวิ
อ๋อ มันจบเร็ว
ใช่ จบเร็วมากเพลงจบเร็วมาก เอ็มวีอืม
น้องสวยมากนะ
เอ็ม วี ดีมากอ่ะ
อืม น้องสวยจริง
โอ้ชอบชอบลุคไหนเธอชอบลุคไหนมีสามลุคลุคลุค
โอ้ยหลายลุคนะ
เออหรือว่าหรือว่าชอบทุกลุค
ไม่ประเด็นชอบชอบลุคผมยาวแล้วก็ชุดแดง
อ๋อเอออันนั้นสวยสวยสวย
อืม แล้วก็อีกอันหนึงผมสั้นเปรี้ยว
นะ เออเปรี้ยวเหมือนมีสามแบบสามสไตล์เลยที่แบบเห็นชมพูก็จะหวานหวานแดงก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรดี
ๆอืม ฟิตเฟียสไหม
เออ fierce fierce แต่ถ้าวีผมสั้นหรือเปล่า fierce fierce
ผมสั้นแบบ
อ๋อผมสั้นเนี่ยเซ็กซี่
เปรี้ยวๆเซ็กซี่อย่างเงี้ย
เออโห
อืม
วิทำดีนะ เอ็ม วี ทำดีมากเลยสมกับตั้งใจรอมาแบบนานแล้วเพราะว่าได้ยินมานานแล้วว่าแบบ เอ็ม วี เอ่อเขาเรียกอะไรอัลบั้มของมินนี่อัลบั้มเนี้ยจะออกแล้วก็รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วอืม
อืม เขาเป็นเมนนะจ๊ะ
ใช่ <laughs> ยอมรับ
สวยสวยยอมรับว่าสวยจริงแล้วก็เพลงก็ดีด้วย
อืม สวยจริง อืมชอบจังหวะ
อืม
ตึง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 เออดีดีดีเอ็มเอ็มวีนี้ดีมากเลย
อืม ดีมาก
ชอบอ่ะ ใช่เนาะ
วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็จบการ React เพียงเท่านี้
ใช่แล้ว
นะครับก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบลุคไหน ชอบมินนี่ลุคไหนนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของมินนี่ต้องรู้เนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้ ไปละ สวัสดีคร
คัรับบ๊ายบาย
บ